อยู่แล้วเป็นอย่างไร ต้นราชนาวี นักกีฬาไทยอัดคลิปพาทัวร์หมู่บ้านนักกีฬาซีเกม ก็เปิดฉากการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับจากการที่หลายฝ่ายนะครับกังวลกับสภาพความเป็นอยู่ของนักกีฬาไทยนะครับที่เดินทางเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับล่าสุดนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.ได้เดินทางเข้าเยี่ยมหมู่บ้านนักกีฬานะครับพร้อมทั้งเผยถึงเรื่องนี้ว่าที่พักอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีการจัดสรรได้อย่างลงตัวถือว่าได้มาตรฐานในเกณฑ์ที่ดี ซึ่งในช่วงแรกอาจจะมีหลายอย่างไม่ลงตัวนะครับแต่ทางเจ้าภาพก็พยายามแก้ไขให้ลงตัวนะครับ พร้อมกันนี้นะครับต้นราชนาวี ภัคพงษ์เดชเจริญนะครับนักเทคบอลทีมชาติไทยที่เดินทางไปร่วมสาธิตกีฬาชนิดนี้ในซีเกมนะครับและได้เข้าพักในหมู่บ้านนักกีฬาได้อัดคลิปเดินนำทัวร์นะครับภายในหมู่บ้านนักกีฬาที่เจ้าตัวเผยว่าบรรยากาศเหมือนกับอยู่คอนโดนะครับในส่วนของห้องนอนนั้นนะครับจะมีทั้งหมดห้าเตียงให้นักกีฬานอนรวมกันและมีหนึ่งห้องน้ำนะครับที่ชั้นล่างอาคารเป็นโรงอาหารสำหรับนักกีฬาที่เข้าพักในหมู่บ้านนะครับซึ่งก็มีเมนูหลากหลายมากมายให้เลือกรับประทานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของต้นราชนาวีนะครับที่ ได้ทำคลิปพาทัวร์ บ้านพักนักกีฬาในครั้งนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผม จ่าเอกภัคพงษ์เดชเจริญครับผมหรือต้นราชนาวีนะครับ นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยนะครับ วันนี้เราจะมาดูที่พักนักกีฬาที่หมู่บ้านนักกีฬากันนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเหมือน เป็นตามที่ในข่าวหรือเปล่าครับ ตามมาครับ มาครับ อันนี้ก็คือทางเข้านะฮะทางเข้าของเรา แล้วเราจะขึ้นลิฟต์ไปนะครับ เราจะขึ้นลิฟต์ไป ที่ชั้นสามนะครับ มีลิฟต์ครับมีลิฟต์มีลิฟต์ ตึกอาคารกี่ชั้นผมยังไม่ได้นับเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผมตามมาครับ นะครับ เราออกจากลิฟต์นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องกันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศเหมือนคอนโดเลยนะครับ ลักษณะเหมือนคอนโดครับที่พักครับ เป็นห้องเหมือนที่พักครับ อันนี้คือ ห้องพักนักกีฬาของนักกีฬาเทคบอลนะครับ ไปเข้ามาดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือห้องพักครับ ห้องพักห้องแรกมีสามเตียงนะครับมีสามเตียง มีแอร์เย็นครับแอร์เย็นครับแอร์เย็นแอร์แอร์มีครับแอร์มีแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ ก็บรรยากาศด้านหลังก็บรรยากาศ มีสวนปาล์มนะครับบรรยากาศด้านหลัง ห้องแรกมีสามเตียงนะครับผม แล้วก็ห้องที่สองนะครับห้องที่สองนี้ห้อง อีกอีกอีกหนึ่งห้องครับมีมีสองเตียงนะครับห้องนี้ มีสองเตียงห้องอาจจะมีการใช้ไปแล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำน้ำไหลแรงดีนะครับน้ำอันนี้คือห้องห้องน้ำครับห้องน้ำสะอาดดีครับไหลน้ำไหลแรงดีนะครับน้ำ น้ำ ไหลแบบพุ่งปิดปิดปิดเลยครับ อันนี้คือเรามารีวิวห้องให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปห้องอาหารกันนะครับผม ไปตามมาครับ มาครับเราถึงห้องอาหารแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องอาหารนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามมาครับ อันนี้คือ อันนี้ก็คือบริเวณห้องอาหารนะครับนี่คือบริเวณห้องอาหารกันครับ ห้องอาหารเรามียาวถึงนู่นเลยครับห้องอาหารนะครับ จะเป็นอาหารเหมือนเดิมนะครับอาหาร อาหารก็เป็นเหมือนเดิมเหมือน เหมือนทุกล็อกนะครับ เดี๋ยวเราตามมาครับ ตามมาครับ เรามาดูอาหารนะครับ อาหารก็มีจะจะมีสลัดนะครับ สลัด สลัดเป็นอาหารเช้านะครับอาหารทั่วไป แล้วก็มีพวก มีคอนเฟลกอาหารเช้ามีนมมีกาแฟนะครับมีน้ำผลไม้ให้เราทานมีผลไม้มีเบเกอรี่ด้านด้านหลังนะครับเบเกอรี่ เบเกอรี่ด้านหลังแล้วก็เราจะมีพวกข้าว พวกข้าวของเรานะครับข้าว ข้าวเราก็จะมีข้าวสวย ข้าวต้มนะครับตามปกติเหมือนบ้านเรานะครับอาหารไทยทั่วไปนะครับ มีออมเล็ตด้วยนะครับผม มีเครื่องปรุงต่างๆนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกล็อกเลยครับ ตั้งแต่นี้ถึงนู่นเลยครับยาวถึงนู่นเลยนะครับ นะครับและนี่ก็เป็นห้องอาหารที่ว่านักกีฬาที่ว่าพักพักในในหมู่บ้านนักกีฬามาทานกันที่นี่นะครับผมจะเป็นนะห้องอาหารยาวเลยครับยาวมากครับแล้วก็ใหญ่นะครับผม ใหญ่มากครับอาหารก็อร่อยครับผมทานได้ครับผม ไม่ต้องห่วงนักกีฬาครับผม งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ